ใส่ก่อปาด นี่บัตตีพี่เน่า ปาดเอาคืออยู่น้ำพี่กอบแล้วหัน
โจ๊กเอาไปดิโจ๊ก
ว้าว ตายแล้วติดเหลืองมาดิ
เดี๋ยว
คลิปนี้ติดเหลือง
โจ๊กไปแล้วแค่นึงไอ้โจ๊กแค่สามเตียเอา อีกสองเตีย
เดี๋ยวนะ บ่ยานติดเหลือง ยานคลิปติดเหลือง มานะดูสีหน้ามานะนะคะพี่น้องค่ะ
รับบ่ได้รับ
ขอความรู้สึกสามคำ
ฮะ
ขอสามคำให้กับ
ไม่คิดเลยว่า พี่ยาวจะทำแบบนี้
ปาดตีไปยาวคือได้ลายเนาะจ้า
ไม่ป้าเดี๋ยวบอ
แบบว่า แบบไหนนี่คลิปนี้สิติดลิขสิทธิ์ป่ะพี่น้องคะ อ๋อ มาถ่ายพี่ก่อน สวัสดีค่ะขอถ่ายได้ไหมคะถือกล่องมาแล้วล่ะแต่ว่าถ่าย ผู้ทางหนึ่งรับเหรอ
แมน
มาสัมผัสพี่เลขาดีกว่า
ค่ะ การมือเคลื่อนกับเมื่อยหลายอยู่ค่ะ แต่ว่ามือท่ากับเต็มที่นะคะเนาะ ขอบใจมันมาไล่กำใจที่มอบให้นะคะวันนี้ ที่ฝากมากับอ่า หยกปภาดานะคะ
ตอนไหน
หนึ่งพันอ๋อประมาณเดียว
โมเมนต์ค่ะ
แสดงว่าฉันฝัน
ขอบพระคุณมาลัยน้ำใจจากพี่
แสดงว่าฉันฝัน
ตื่นค่ะคุณพี่ผู้จัดการค่ะเป็นผู้จัดการหรือเป็นเลขาเนี่ย
ตอนนี้เป็น ทำงานอิสระค่ะ
เป็นซูเนลค่ะพี่น้องค่ะมื่อนี้เป็นกับมานอพี่
บริษัทจักบาท
ไม่ได้ยังบาท ได้เช่าบาทมั้ง
มามาลายาบ่เคยได้จักบาท
ตอน
มาลอยไปแล้วก็ได้แค่ร้อยเดียว
มาคุณนะ มูมาหาลูกก็เลยได้น้ำมู
เป็นบางมือตัวคันมือหมานคันมือใดก็ได้ได้มือบ่ได้ก็บ่ได้
วันนี้วันที่หกแล้วต่อไปก็วันที่เจ็ดอยู่ที่ตลาด ดีโดไม่ใช่ตลาดดีดี
ดีด้า
ดีดีตลาดดีๆนะคะพี่น้องคะห่างจากนี้สองร้อยกิโลพันวาดิ ไปหาทายก่อน
ไปไป
ให้ทายบอกสิสัมผัสบอก จะสิทายยังดอก คุณครูไก่ผุนเพิ่นบ่แม่นแม่ไก่ได้เป็นร้อยคลิปผุนบ่เขาทายด้านหลังบ่ได้ยินเด้
เขาบ่ติดเลยค่ะสิ
เออ มาจีบเรา
อันนี้ไม่ต้องไกลเราไกลมาติสัว
ฮะ
ไม่ต้องไกลเราไกลมาติ
เราไก่
ให้จอตาม
เอ๊ะ
ให้จอตา
โอ้โห
ให้จอตา อุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ
มาแม่เราบอก
อุ้ยขอโทษอุ้ยมีรูปหัวใจด้วยเป็นคนมีความรักนะเนี่ย
แม่แต่ก็
กำลังมีความรักใช่ไหม
เอาแต่อกหักทุกวันเลยทำไงอ่ะ
แต่ก็ไม่เคยเจอรักแท้
เจอแล้วแกแต่อกหักทุกวันอย่างนี้อย่างนี้ไม่เอานะแม่นะ
แต่ก็ไม่
ยอมใจบ่
อกหักซูเมอร์อกหักซูเมอร์
ให้ ให้คู่มือ กินเห็นแม่กินเขาวได้ก็มีความสุข
อะไร กุหลาบ <laughs> คุณ
เห็นแม่กินเขาวได้ก็มีความ
ผู้เพิ่นได้คลิปเป็นรอยเนาะ เพิ่นกำลังมีซีรีส์คู่ไก่
นั่งไว้ห่าง
นางเฉิดอยู่ผลพญาเท่า
อะไรนะคะ
แม่พญาเท่า
ไม่พยาน
นางเฉิดอยู่ผลภูไกลละเลิศ
พี่น้อง ผู้เพิ่นในไทยแล้วเพิ่นเพิ่นกระทายยาวเลยได้อบาดนี่เพิ่นก็ลงคลิปรัวๆเลยเด้คู่ไก่ โอ้ยจังใดจังสิได้กินบักสมหรอกเนาะ
ไปไปไม่แล้วกูกินมันดอกเข้าไปโลด
นี่นะคะโอ้ยขอบพระคุณบักส้มนะคะ แกว่าอะไรไหม
ยากอีก
จะกินมันเหมือนตัวนี้นะ
อุ้ยหอมอ่ะ
ไม่ได้กินนะไม่ยากอีก
แม่สั่งของในแอปส้มเหรอ
จับของเยอะอยู่ก็
เป็นผู้หญิงอย่ามารู้มันเป็นแอปอันนี้
แอปสั่งของดิ
ใช่ เติม
บางครั้งบางครั้งแอปดำนะ
เติมแบตเตอรี่
บางครั้งแอปดำนะ
แอปดำคือแอป อ๋อเอาคือบอกอุ้ยขอบพระคุณนะคะ
บางครั้งก็แอปดำสั่งของแอปดำใช่ไหมแม่
สั่งของหรือเบิง
<laughs> สั่งของ
นะคะอาคำแรกหักแม่พี่ฮาร์ดให้คำแรก
ว่าเป็นกระดานจะมามา
เอา
ยังไงนะ
มันเป็นกระดานคืออย่างอะ ฟาดบ่
มันเป็นฟอกฟอร์ไหมมันบมันบอแสบเนื้อมันเป็นปุยๆหรอ
เออ นี่เด้ ซิมนะคะว่าซีเมนความพี่ฮาร์ดบ่อ่ะซิม
แม่สมหรือหวาน
อกหักได้จังใด บ่ได้เป็นอิหยังกับเขา ได้ อะไรเนาะ เออกันเออกันก็คือ
แต่ก็แต่งตัวงามแต่ว่านอนบ้านอยู่นะสาวกูเอาอันนี้ซื้อต่อเขาเลยเป็น
ซื้อหยังม่วงอันนี้ซื้อตามมาเลยเนี่ย
งามแท้จักบาท
ตามไม่เข้า
หมายถึงมองหรือคนแม่
งามก็โคตร
เอา มองงาม
เออ
คนมองงามบ่
คนกับซื้อๆอยู่
เนี่ย
กระดาษตีมคู่มืออยู่เด้อ
เอ้ย ป่านนี่ไงน้องอุงอิงอ้า
ไปไม่ทาย
ไปถ่ายน้องอุงอิงก่อน บ่ป่ะ แม่เจ้าเต็งเกลือพลอย โอ้ยน้องอุงอิง ตอนนี้น้องกับพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะกำลัง ถ่ายรูปน้ำกันนะคะไม่อยากเข้าไปไกลๆปานใด คุณพ่อชาตินะคะ พาร์ท เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปน้ำอ่องอุง ไล่ลายพี่น้องคะ ไม่อยากเข้าไปไกลยันรูปติดเขา โอ้ ค่ะ ครับน้องอิงนะครับ คนไทยน้องๆหลายๆนะคะ น่ารักมากๆสวัสดีค่ะแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ คะ แอบถ่ายค่ะแม่
นั่งกับเป็นสาวก่อน
อุ้ยสวัสดีค่ะ อุ้ยแม่คือรู้จักหนู
ติดตามไปตลอดนะเสือเอ้ยน่ารัก
ขอบคุณค่ะแม่อุ้ยขอบคุณค่ะ ฝากเบิ่งช่องหนูนำไปเด้อค่ะแม่ยกพระพาดาเด้อค่ะแม่
จ้า จ้า
ขอบคุณค่ะ
แต่มาเรียนไกลๆกรุงเทพมาก
โอ้ค่ะแม่ แม่อยู่ใกล้ๆหมองนี้แม่นบ่ค่ะ
แหลมฉบัง
อ๋อ
แต่ว่าไกลหรอก
มากันหลายคนแม่นบ่ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เตยล่าเด้อ
เรียนไปไทยกัน
ก็เตยล่าก็เตยล่า
ฮะ พวงกุญแจ อะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตไปก่อน เดี๋ยวสิเตรียมตัวเตยลาประทันอ่ะไปก่อนค่ะแม่ จะแพนกล้องมาหาตัวเองแล้ว อ่าป๊าบปัดนี่ใช่ค่ะพี่น้องคะกะ กำลังเตรียมตัวเตยล่านะคะ ต่อไปก็สิไปงานที่ตลาดดีๆนะคะ อยู่ที่ไหนนะ ตลาดดีๆที่โรจนะนะคะ โรจนะอยุธยานะคะ พี่น้องคะ ที่เก่าที่เดิมนะคะ ของฤดูกาลปีที่แล้วนะคะ แต่บ่หัวเพิ่นสิลงหมองใดนะคะ แต่หูแต่ว่าสถานที่ที่ตลาดดีๆ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ฝากดูคลิปให้จบด้วยนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย